รู้ไหมว่าตำนานเสาหลักเมือง และความลับใต้หลุมเสา และคำทำนาย ร้อยห้าสิบ ปี มีความเป็นมายังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ ป .สาม การเดินทางย้อนรอยรากฐานทางจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดของสังคมไทย วันนี้ผมจะไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวชมวัดวาอารามในเชิงท่องเที่ยวถ่ายรูปสวยงาม แต่เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปสู่ใจกลางของความเชื่อ จุดที่ลึกที่สุดที่ยึดเหนี่ยวบ้านเมืองเอาไว้ เรื่องราวของเสาหลักเมือง ลองจินตนาการดูนะครับ เวลาที่เราไปเยือนจังหวัดไหนก็ตาม สิ่งหนึ่งที่มักจะเป็นศูนย์รวมใจและตั้งตระหง่านอยู่คู่บ้านคู่เมืองเสมอ คือศาลหลักเมือง กลิ่นธูปที่ลอยฟุ้ง ผ้าแพรหลากสีที่ผูกมัดรอบเสาไม้แกะสลัก และผู้คนที่เข้ามากราบไหว้ขอพร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความงมงาย แต่มันคือสัญลักษณ์ทางรัฐศาสตร์และการปกครองที่แยบยลที่สุดในอุษาคเนย์ ในทางมนุษยวิทยาและศาสนาศึกษา เรามีคำอธิบายถึงสิ่งนี้ด้วยแนวคิดที่เรียกว่า แกนกลางของจักรวาล มนุษย์ในสมัยโบราณเชื่อว่า โลกใบนี้กว้างใหญ่ไพศาลและเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ดังนั้นการจะสร้างเมืองหรือสร้างพื้นที่ปลอดภัยขึ้นมาสักแห่งจำเป็นต้องมีจุดศูนย์กลาง เพื่อเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ และเพื่อตรึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองพื้นที่นั้น เสาหลักเมืองจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนหมุดที่ตอกลงไปบนพื้นดิน เพื่อประกาศว่าตรงนี้คือที่มั่นของเรา ตรงนี้คืออารยธรรมของเรา และตรงนี้คือจุดที่อำนาจรัฐและอำนาจทิพย์มาบรรจบกัน ก่อนที่เราจะไปถึงตำนานที่หลายคนอยากรู้ ผมต้องปูพื้นฐานความเข้าใจก่อนว่า ธรรมเนียมการตั้งเสาหลักเมืองนี้เราได้รับอิทธิพลมาจากไหน ถ้าสืบสาวราวเรื่องกันจริง ๆ มันคือการผสมผสานกันระหว่างความเชื่อดั้งเดิมของคนในภูมิภาคนี้ ที่นับถือผีบรรพบุรุษ หรือผีเสื้อเมืองทรงเมือง เข้ากับคติความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่รับมาจากอินเดีย ในคัมภีร์พระเวท หรือตำราพิชัยสงครามโบราณ การสร้างเมืองใหม่ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องมีการดูฤกษ์ยาม ดูทิศทางลม ดูลักษณะดิน และที่สำคัญคือต้องหาชัยภูมิหรือทำเลที่ตั้งที่ได้เปรียบทั้งในทางยุทธศาสตร์และทางไสยศาสตร์ เมื่อได้ที่ตั้งแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การสร้างกำแพงเมืองหรือสร้างวัง แต่คือการทำพิธีฝังอาถรรพ์เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายเดิมออกไป และเชิญเทวดาอารักษ์องค์ใหม่เข้ามาดูแล นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลักเมืองถึงมีความสำคัญระดับคอขาดบาดตาย เพราะถ้าหลักเมืองไม่มั่นคง นั่นหมายถึงความล่มสลายของอาณาจักรเลยทีเดียว ทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นที่ถูกพูดถึงและถกเถียงกันมากที่สุด เมื่อพูดถึงเสาหลักเมือง นั่นคือตำนานเรื่องอินจันมั่นคง เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุก ว่าในการสร้างพระนครสมัยก่อน จะต้องมีการทำพิธีโล้ชิงช้า หรือพิธีฝังเสาหลักเมือง หรือการส่งทหารออกไปเดินตามตรอกซอกซอย แล้วตะโกนเรียกชื่อมงคลสี่ชื่อ คืออินจันมั่นคง ตามตำนานเล่าว่า หากใครบังเอิญขานรับ หรือมีชื่อตรงกับสี่ชื่อนี้ จะถูกนำตัวมาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี ให้กินอิ่มนอนหลับ สักการะดุจเทพเจ้า แต่เมื่อถึงวันฤกษ์งามยามดี คนเหล่านี้จะถูกผลักลงไปในหลุมเสาหลักเมือง แล้วทิ้งเสาไม้ซุงขนาดใหญ่กระแทกลงไปพับร่าง เพื่อให้วิญญาณของพวกเขา ซึ่งตายด้วยความตกใจและหวงแหนที่อยู่ กลายเป็นผีรากษะ หรือภูตผีปีศาจที่ดุร้าย คอยเฝ้าประตูเมือง และปกป้องบ้านเมืองจากศัตรู เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟังแล้วสะเทือนใจและดูโหดร้ายป่าเถื่อนมาก แต่ในฐานะผู้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ผมต้องขอพาเพื่อนๆมาสวมแว่นตานักวิชาการตรวจสอบเรื่องนี้กันอย่างจริงจังครับ ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์จากการตรวจสอบพงศาวดารและบันทึกของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ โดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ท่านได้เคยวินิจฉัยเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนว่า ธรรมเนียมการฝังคนทั้งเป็นในหลุมหลักเมืองนั้น ไม่มีปรากฏในตำราพระราชพิธีของไทยอย่างเป็นทางการ ในพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา หรือจดหมายเหตุโหรที่บันทึกฤกษ์ยามการฝังเสาหลักเมืองกรุงเทพ ระบุไว้เพียงวันเวลาและรายละเอียดของเสาไม้ชัยพฤกษ์แต่ไม่ได้มีการบันทึกเรื่องการสังเวยมนุษย์แต่อย่างใด แล้วตำนานนี้มาจากไหน นักวิชาการสันนิษฐานว่า เรื่องเล่านี้อาจมีเค้าโครงมาจากความเชื่อท้องถิ่นในแถบพม่าหรือมอญโบราณ ที่มีการบูชาผีอารักษ์ด้วยวิธีรุนแรง หรืออาจเป็นกุศโลบายในอดีตที่ต้องการสร้างความหวาดกลัว และความยำเกรงต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อไม่ให้ใครกล้าเข้ามาลบหลู่หรือคิดร้ายต่อบ้านเมือง ข่าวลือที่น่ากลัวมักจะแพร่กระจายได้เร็วกว่าความจริงเสมอ และมันก็ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทางจิตวิทยาชั้นดี ยังไงก็ตาม แม้จะไม่มีการฝังคนทั้งเป็นตามตำนาน แต่ในพิธีกรรมโบราณมักจะมีการฝังแผ่นยัน หรือวัตถุมงคลที่จารึกชื่ออินจันมั่นคงลงไปแทน เพื่อถือเคล็ดเรื่องความมั่นคงถาวรของบ้านเมือง ขยับเข้ามาสู่เรื่องราวของกรุงเทพมหานครของเรากันบ้างครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงตัดสินใจย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรี ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งพระนคร ด้วยเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่ว่า ฝั่งพระนครมีชัยภูมิเป็นท้องมังกรหรือหัวอกไก่ ที่มีแม่น้ำล้อมรอบ เหมาะแก่การป้องกันข้าศึก สิ่งแรกที่พระองค์โปรดเกล้าให้กระทำคือการกำหนดฤกษ์ฝังเสาหลักเมือง บรรดาโหรหลวงได้คำนวณฤกษ์ยามที่วิเศษที่สุด ตรงกับวันอาทิตย์เดือน หก ขึ้น สิบ ค่ำปีขาน จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลาเช้า หกนาฬิกาสิบสี่ นาที เสาหลักเมืองต้นแรกนี้ทำจากไม้ชัยพฤกษ์ซึ่งถือเป็นไม้มงคลสูงสุด มีความหมายถึงชัยชนะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ นิ้ว สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นิ้ว ภายในบรรจุดวงชะตาเมืองที่จารึกลงในแผ่นทองคำเงินและนาค แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจและเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่หลายคนอาจไม่รู้ครับ ในขณะที่ทำพิธีวางเสาหลักเมืองตามฤกษ์ยามที่กำหนดไว้อย่างดิบดีนั้น ได้เกิดเหตุการณ์อาเพศที่ไม่มีใครคาดคิด และกลายเป็นลางบอกเหตุที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ในจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี หรือเจ้าครอกวัดโพบันทึกไว้ว่า ในขณะที่กำลังจะหย่อนเสาลงหลุม ปรากฏว่ามีงูเล็กสี่ตัวเลื้อยลงไปอยู่ที่ก้นหลุม ในขณะนั้น พราหมณ์และโหรหลวงต่างตกตะลึง แต่ด้วยฤกษ์ยามที่คำนวณมาแล้วเป็นฤกษ์เพชรฤกษ์หากพลาดไปแล้วจะต้องรออีกนานนับปี จึงจำเป็นต้องปล่อยเสาลงไปตามฤกษ์ส่งผลให้งูทั้งสี่ตัวนั้นถูกเสาทับตายคาหลุม เหตุการณ์นี้สร้างความกังวลพระราชหฤทัยให้กับรัชกาลที่หนึ่งและบรรดาโหรหลวงเป็นอย่างมาก มีการทำนายทายทักว่า นี่เป็นนิมิตหมายว่าราชวงศ์จักรี จะสืบทอดราชสมบัติไปได้ยาวนานก็จริง แต่จะต้องระมัดระวังภัยจากงูเล็ก หรือศัตรูที่ซ่อนเร้น และมีการตีความไปถึงระยะเวลาของดวงเมืองว่าจะอยู่ได้เพียง ร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปขยายความกันว่ามันมีความเกี่ยวพันกับการแก้เคล็ดในสมัยรัชกาลที่ สี่ ยังไง เราได้เห็นภาพกว้างแล้วว่าศาลหลักเมืองไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีไว้บนบานศาลกล่าว แต่มันคือจุดกำเนิดของความเป็นเมือง คือสัญลักษณ์ของการสถาปนาอำนาจรัฐ และเป็นหมุดหมายทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน จากแนวคิดเรื่องแกนกลางจักรวาลมาสู่ความเชื่อเรื่องผีเสื้อ เมืองทรงเมือง และตำนานสยองขวัญที่สะท้อนความหวาดกลัวในอดีต จนมาถึงเหตุการณ์จริงในวันสถาปนากรุงเทพมหานคร ทั้งหมดนี้คือรากฐานที่เราต้องเข้าใจ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปสำรวจรายละเอียดภายในศาลหลักเมือง หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวการก่อตั้ง และนิมิตงูเล็ก สี่ ตัวในสมัยรัชกาลที่ หนึ่ง ไปแล้ว หากเพื่อนๆมีโอกาสเดินเข้าไปในศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน และลองสังเกตดูดีๆ คุณจะพบความผิดปกติอย่างหนึ่งที่หาดูได้ยากมาก นั่นคือที่นี่มีเสาหลักเมืองตั้งตระหง่านอยู่ถึงสองต้น ต้นหนึ่งสูงใหญ่ ปลายยอดเป็นรูปบัวตูม ส่วนอีกต้นหนึ่งดูใหม่กว่า และปลายยอดเป็นรูปหัวเม็ดทรงมัน คำถามที่น่าสนใจในทางประวัติศาสตร์และโหราศาสตร์คือทำไมเมืองเมืองหนึ่งถึงต้องมีหลักเมืองสองหลัก มันผิดหลักการแกนกลางจักรวาลหรือไม่ คำตอบของเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ ครับ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความเชี่ยวชาญในวิชาโหราศาสตร์และดาราศาสตร์เป็นเลิศ ในช่วงรัชสมัยของพระองค์ เสาหลักเมืองต้นเดิมที่สร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเริ่มชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา เนื้อไม้เริ่มผุกร่อน ซึ่งในทางไสยศาสตร์ถือว่าเป็นลางไม่ดีต่อความมั่นคงของราชอาณาจักร ประกอบกับพระองค์ทรงคำนวณดวงเมืองใหม่ และทรงเล็งเห็นว่าดวงเมืองเดิมที่ผูกไว้ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้น แม้จะเข้มแข็ง แต่ก็มีจุดเปราะบาง โดยเฉพาะเรื่องอริราชศัตรู และความวุ่นวายภายใน ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์งูสี่ตัวที่ตกลงไปในหลุม พระองค์จึงทรงตัดสินใจแก้เคล็ดครั้งใหญ่ด้วยการสถาปนาเสาหลักเมืองต้นใหม่ขึ้นมาแทน ที่จะรื้อถอนต้นเก่าทิ้ง พระองค์เลือกที่จะประดิษฐานไว้คู่กัน เพื่อเป็นการเสริมดวงเมืองให้แข็งแกร่งขึ้น เสาต้นใหม่นี้ทำจากไม้สักทองชัยพฤกษ์มีขนาดสูง ร้อยแปด นิ้ว ฐานกว้าง สามสิบ นิ้ว ปลายยอดแกะสลักเป็นทรงมันสวยงาม บรรจุดวงเมืองใหม่ที่พระองค์ทรงคำนวณฤกษ์ยามอย่างละเอียด เพื่อให้สยามประเทศสามารถรอดพ้นจากภัยคุกคามของมหาอำนาจตะวันตกที่กำลังล่าอาณานิคมในขณะนั้น นี่คือภูมิปัญญาในการใช้ไสยศาสตร์ทางการเมือง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้คนในชาติ ดังนั้นเสาหลักเมืองทั้งสองต้นจึงทำหน้าที่ต่างกันครับ ต้นเก่าคือรากเหง้าและประวัติศาสตร์ ส่วนต้นใหม่คือการปรับตัวและความยั่งยืน การมีอยู่ของสองเสานี้จึงไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่เป็นการเสริมส่งซึ่งกันและกัน เมื่อกราบไหว้เสาหลักเมืองแล้ว หากมองไปรอบๆภายในศาล คุณจะพบเทวรูปยืนประดิษฐานอยู่อีกห้าองค์ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะไหว้รวมๆกันไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว เทพารักษ์ทั้งห้านี้มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่ชัดเจนมาก เปรียบเสมือนคณะรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงแห่งโลกวิญญาณ ที่คอยบริหารจัดการความเป็นไปของบ้านเมือง องค์ที่หนึ่งพระเสื้อเมือง องค์นี้เปรียบเสมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านมีหน้าที่คุ้มครองป้องกันภัยจากศัตรูหมู่มารทั้งทางบกและทางน้ำ รูปเคารพของท่านสวมมงกุฎยอดชัย ถือกระบองเป็นอาวุธ ท่าทางขึงขังดุดัน สะท้อนถึงอำนาจทางทหารในการปกป้องอธิปไตย องค์ที่สองพระทรงเมือง องค์นี้เปรียบเสมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หรือปลัดกระทรวง ผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยภายใน ท่านมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของราษฎร ให้ข้าราชการทำงานด้วยความซื่อสัตย์ รูปเคารพของท่านถือพระขรรค์ สะท้อนถึงอำนาจในการบริหารจัดการและรักษากฎระเบียบ องค์ที่สามพระการชัยศรี องค์นี้สำคัญและน่าเกรงขามมากครับ ท่านเปรียบเสมือนตุลาการหรือผู้คุมกฎแห่งความตาย ท่านเป็นบริวารของพระยมราช มีหน้าที่นำวิญญาณคนทำชั่วไปลงโทษ และคอยสอดส่องไม่ให้คนชั่วลอยนวลในทางคติชนวิทยา ท่านคือตัวแทนของกฎแห่งกรรมและความยุติธรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ใครที่คิดจะทำร้ายบ้านเมืองต้องผ่านด่านท่านไปก่อน องค์ที่สี่เจ้าเจตคุปต์ องค์นี้เปรียบเสมือนหน่วยข่าวกรองหรือสันติบาล ท่านมีหน้าที่สืบเสาะหาข่าวสารเหตุเพศภัยที่ซ่อนเร้น เพื่อมารายงานให้เทพารักษ์องค์อื่นทราบ รูปเคารพของท่านมักถือใบลานและเหล็กจาน เพื่อจดบันทึกความดีความชั่วของมนุษย์ เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดทางวิญญาณที่ไม่มีใครหลบพ้น องค์ที่ห้าพระเสื้อเมืองหรือพระกลั่น บางตำราเรียกพระฉากลั่นหรือพระเจ้าทรงกลอง องค์นี้เปรียบเสมือนโฆษกประจำสำนักหรือหอเตือนภัย ท่านมีหน้าที่ตีกลองหรือเป่าสัง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุร้าย หรือเมื่อถึงเวลาเปิดปิดประตูเมือง คอยดูแลความเรียบร้อยเรื่องเวลาและสัญญาณต่างๆ การจัดวางเทพารักษ์ทั้งห้านี้ สะท้อนโครงสร้างการปกครองแบบจตุสดมของไทยโบราณ เวียงวังคังนาที่มีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจน แสดงให้เห็นว่าคนโบราณไม่ได้มองเรื่องผีสางเป็นเรื่องไร้สาระ แต่มองเป็นระบบราชการศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องมีการบริหารจัดการเช่นเดียวกับโลกมนุษย์ ทีนี้เรามาถึงจุดพีคของเรื่องราวกันครับ จำเรื่องงูสี่ตัวที่ผมเล่าไปได้ไหมครับ คำทำนายที่ว่าดวงเมืองจะมีอายุ ร้อยห้าสิบ ปี ประเด็นนี้เป็น Talk of the Town อย่างมากในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ถ้าเรานับเวลาจากปีที่สร้างกรุงเทพ คือพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า บวกไปอีก ร้อยห้าสิบ ปี จะตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พอดีเป๊ะ ตัวเลขนี้มันช่างบังเอิญจนน่าขนลุกใช่ไหมครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คือปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยคณะราษฎร เหตุการณ์นี้ถือเป็นการสิ้นสุดของระบอบเก่าอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าเราตีความคำทำนายแบบตรงตัว ก็อาจกล่าวได้ว่า อายุของดวงเมืองในระบอบเดิมได้สิ้นสุดลงแล้วตามคำทำนาย แต่ในมุมมองของโหราศาสตร์การเมือง มันมีแง่มุมที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ ในช่วงก่อนจะถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด ทรงตระหนักถึงอาถรรพ์ตัวเลขนี้ดี พระองค์จึงโปรดเกล้าให้มีการจัดงานเฉลิมฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ ร้อยห้าสิบ ปีอย่างยิ่งใหญ่ และมีการสร้างสะพานพุทธยอดฟ้า หรือสะพานพุทธ เพื่อเชื่อมฝั่งพระนครและธนบุรีเข้าด้วยกัน การสร้างสะพานนี้ในทางไสยศาสตร์ถือเป็นการแก้เคล็ดเรื่องเมืองอกแตก เพราะแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผ่ากลางเมือง เปรียบเสมือนรอยร้าว การสร้างสะพานเชื่อมสองฝั่งนั่งเข้าด้วยกัน คือการสมานรอยร้าวและเชื่อมโยงแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น พยายามที่จะต่ออายุดวงเมืองให้ข้ามพ้นอาถรรพ์ ร้อยห้าสิบ ปีไปให้ได้ แม้ว่าสุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงการปกครองจะเกิดขึ้นจริงๆ แต่ราชวงศ์จักรีและกรุงรัตนโกสินทร์ก็ยังคงดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ไม่ได้ล่มสลายหายไปเหมือนกรุงศรีอยุธยา นักโหราศาสตร์หลายท่านจึงตีความใหม่ว่าคำทำนายนั้นแม่นยำในแง่ของการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือการผลัดใบ แต่การแก้เคล็ดและการปรับตัวของสถาบันหลักของชาติ ก็ช่วยประคับประคองให้บ้านเมืองผ่านพ้นวิกฤตมาได้ นอกจากเรื่องตำนานและความเชื่อแล้ว ตัวอาคารศาลหลักเมืองเองก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ หากเราสังเกตสถาปัตยกรรม จะเห็นว่ามีการผสมผสานกันระหว่างศิลปะอยุธยาตอนปลาย และรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตัวศาลเป็นอาคารเครื่องก่อทรงไทยจตุมุข มีหลังคามุงกระเบื้องเคลือบปลายยอดเป็นปราง ซึ่งรูปทรงปรางนี้ได้รับอิทธิพลมาจากขอมและอินเดีย เป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของจักรวาล การสร้างศาลเป็นรูปทรงนี้จึงเป็นการตอกย้ำแนวคิด Axis Mundi หรือแกนโลกให้เด่นชัดขึ้น ภายในศาลตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่เล่าเรื่องรามเกียรติ์และพุทธประวัติ ซึ่งเป็นการนำเอาคติความดีชนะความชั่วมาเป็นเครื่องเตือนใจผู้ที่เข้ามากราบไหว้ ว่าการจะขอพรให้สำเร็จผลนั้น ตนเองต้องประพฤติดีปฏิบัติชอบด้วย ไม่ใช่แค่การติดสินบนเทพเจ้า อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจนชินตา คือการที่ผู้คนนำผ้าแพรสามสีหรือเจ็ดสี ไปผูกที่เสาหลักเมือง เรื่องนี้มีนัยยะทางมนุษยวิทยาที่น่าสนใจครับ สีสันของผ้าแพรไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่แต่ละสีมีความหมายแทนดาวนพเคราะห์ทั้ง เก้า ดวงในโหราศาสตร์ การผูกผ้าแพรจึงเป็นการผูกดวงชะตาของผู้ไหว้เข้ากับดวงเมือง และพลังแห่งดวงดาว เพื่อขอให้พลังเหล่านั้นช่วยหนุนนำชีวิต หรือช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และการผูกแน่น ๆ ก็เป็นกุศโลบายทางจิตวิทยาที่ทำให้ผู้ไหว้รู้สึกมั่นคงทางจิตใจ ว่าคำขอของตนถูกผูกมัดไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก่อนที่จะไปในมุมมองของเรื่องราวอื่นๆต่อจากนี้ ผมอยากชวนเพื่อนๆมาดูในมุมรัฐศาสตร์สักนิด เสาหลักเมืองไม่ได้เป็นแค่ที่พึ่งทางใจของชาวบ้านครับ แต่มันคือเครื่องมือทางการเมืองของรัฐ ในการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในสมัยโบราณเมื่อมีการขยายพระราชอาณาเขตไปที่ไหน กษัตริย์มักจะโปรดให้ตั้งศาลหลักเมืองขึ้นที่นั่น เพื่อเป็นการประกาศอำนาจอธิปไตย และเพื่อให้คนในท้องถิ่นนั้นมีศูนย์รวมจิตใจใหม่ที่เชื่อมโยงกับราชธานี มันคือการปักธงลงไปในใจคน ไม่ใช่แค่ปักธงลงบนดิน การที่ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้ศาลหลักเมือง กรุงเทพมันคือพิธีกรรมที่ตอกย้ำว่าทุกคนคือส่วนหนึ่งของรัฐไทย คือลูกหลานของพระสยามเทวาธิราชองค์เดียวกัน ลดทอนความแตกต่างทางชาติพันธุ์หรือท้องถิ่นนิยมลง นี่คือฟังก์ชันของศาสนาและความเชื่อที่ช่วยหล่อหลอมความเป็นชาติให้แข็งแกร่ง ที่ผ่านมาเราได้ขุดคุ้ยประวัติศาสตร์ ตั้งแต่การวางฤกษ์ยามในสมัยรัชกาลที่ หนึ่ง ผ่านวิกฤตงูสี่ตัว มาจนถึงการแก้เคล็ดดวงเมืองในสมัยรัชกาลที่ สี่ แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนเพื่อนๆมาลองดูในมุมนี้ ในวันที่กรุงเทพมหานครเต็มไปด้วยตึกระฟ้า รถไฟฟ้าพาดผ่านเหนือหัว และทุกคนก้มหน้ามองสมาร์ทโฟน ทำไมศาลหลักเมืองถึงยังคงคึกคักและไม่เคยเงียบเหงา ในทางสังคมวิทยา เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการโหยหารากเหง้าท่ามกลางความไม่แน่นอน ยิ่งโลกหมุนเร็วเท่าไหร่ ยิ่งเทคโนโลยีทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไวขึ้น มนุษย์เรายิ่งต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวที่มั่นคงถาวรและไม่เปลี่ยนแปลง เสาหลักเมืองทำหน้าที่เป็นสมอเรือทางจิตวิญญาณที่ช่วยตรึงจิตใจของผู้คนไม่ให้ล่องลอยไปกับกระแสโลกที่วุ่นวาย เมื่อคุณก้าวเท้าเข้าไปในศาลหลักเมือง คุณจะรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลง เสียงจอแจของจราจรภายนอกดูเหมือนจะเบาลง และถูกแทนที่ด้วยเสียงระนาดและเสียงสวดมนต์ พื้นที่ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตัดขาดจากโลกภายนอกชั่วคราว ให้ผู้คนได้กลับมาสำรวจจิตใจตัวเอง อีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมาก และทำให้ศาลหลักเมืองยังคงมีลมหายใจ คือวัฒนธรรมการแก้บนด้วยละครชาตรี หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องงมงายที่จ้างคนมารำให้เทวดาดู แต่ในมุมมองของการอนุรักษ์วัฒนธรรม นี่คือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่ทรงคุณค่าที่สุดแห่งหนึ่ง ในขณะที่ศิลปะการแสดงไทยหลายแขนงกำลังสูญหายหรือถูกแช่แข็งอยู่ แต่ในโรงละครแห่งชาติแต่ที่ศาลหลักเมือง นางรำและนักดนตรีปี่ยาดยังคงมีงานทำทุกวัน เสียงตะโพนยังคงดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ นี่คือกลไกทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยความศรัทธา มันแสดงให้เห็นว่าความเชื่อไม่ได้เป็นศัตรูกับการพัฒนาเสมอไป แต่สามารถเป็นลมหายใจที่ช่วยต่อชีวิตให้กับมรดกทางวัฒนธรรมได้ หากไม่มีคนมาแก้บน ละครชาตรีแบบดั้งเดิม อาจจะหายไปจากกรุงเทพนานแล้วก็ได้ครับ มีคำถามที่ผมมักจะได้รับบ่อยๆว่า ในยุควิทยาศาสตร์ เราควรมองเรื่องเสาหลักเมืองยังไงให้ไม่งมงาย คำตอบคือ เราควรมองมันในฐานะกุศโลบายทางจิตวิทยา การไปไหว้ศาลหลักเมือง การผูกผ้าแพร หรือการเติมน้ำมันตะเกียง ในทางวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ทางกายภาพโดยตรง แต่ในทางจิตวิทยา มันช่วยลดความวิตกกังวล เพิ่มความมั่นใจ และทำให้ผู้คนมีความหวัง เมื่อคนมีความหวัง เขาก็จะมีพลังในการออกไปต่อสู้กับปัญหาชีวิต ดังนั้นเสาหลักเมืองจึงทำหน้าที่เหมือนนักจิตบำบัดของสังคมไทยมาช้านาน เป็นที่ระบายความทุกข์ เป็นที่ฝากความหวัง และเป็นที่ที่ทำให้คนตัวเล็กๆ รู้สึกว่าตนเองมี backup เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่คอยหนุนหลังอยู่ ยังไงก็ตาม แม้เสาไม้ชัยพฤกษ์จะศักดิ์สิทธิ์เพียงใด แต่บทเรียนสำคัญที่สุดที่ตำนานนี้สอนเรา ไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์ครับ แต่คือปรัชญาในการสร้างบ้านแปลงเมือง หากเราย้อนกลับไปดูเจตนารมณ์ของบูรพมหากษัตริย์ การตั้งเสาหลักเมืองคือการประกาศว่า บ้านเมืองนี้มีขื่อ มีแปร มีกฎกติกา และมีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง เสาหลักเมืองทางวัตถุอาจจะผุพังไปตามกาลเวลาได้ เหมือนที่ต้นเดิมในสมัยรัชกาลที่หนึ่งชำรุดจนต้องสร้างต้นใหม่ แต่เสาหลักทางนามธรรมจะต้องดำรงอยู่อย่างมั่นคง เสาหลักทางนามธรรมที่ว่านี้คือทศพิธราชธรรม คือกฎหมาย และคือจริยธรรมของคนในชาติ หากเสาไม้ยังตั้งตระหง่านสวยงาม แต่เสาแห่งความยุติธรรมในสังคมล้มคลืนลง บ้านเมืองก็ไม่อาจอยู่รอดได้ ดังคำทำนายเรื่องงูสี่ตัวที่เตือนใจเราเสมอว่า ภัยที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ข้าศึกจากภายนอก แต่คือความเสื่อมศรัทธาและความแตกแยกภายในบ้านเมืองเอง การมากราบไหว้ศาลหลักเมืองจึงไม่ควรเป็นแค่การมาขอหวยหรือขอเลื่อนตำแหน่ง แต่ควรเป็นการมาเพื่อเตือนสติให้เราทำตัวเป็นหลักให้กับตัวเองและสังคม เป็นคนที่มีจุดยืนมั่นคง ไม่โอนเอนไปตามกระแสความชั่วร้าย เหมือนเสาหลักเมืองที่ปักแน่นไม่หวั่นไหวต่อพายุ ตลอดระยะเวลาที่เราได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ ที่เราเดินทางร่วมกันมา เราได้เห็นแล้วว่าศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างทางศาสนา แต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ที่เก็บซ่อนเรื่องราวความกล้าหาญ ความกลัว ภูมิปัญญา และความหวังของบรรพบุรุษเราไว้ จากพิธีกรรมฝังอาถรรพ์อันลึกลับ สู่การวางผังเมืองตามหลักโหราศาสตร์ที่ซับซ้อน มาจนถึงการเป็นศูนย์รวมใจในยุคปัจจุบัน เรื่องราวเหล่านี้คือสมบัติที่เราควรส่งต่อให้คนรุ่นหลัง ไม่ใช่ในฐานะเรื่องเล่าสยองขวัญ แต่ในฐานะภูมิปัญญาในการจัดการกับความไม่แน่นอนของชีวิต ผมหวังว่าครั้งต่อไปที่เพื่อนๆมีโอกาสเดินผ่านศาลหลักเมือง หรือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองในจังหวัดของคุณ คุณจะมองเห็นมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่มองเห็นเสาไม้ผูกผ้าสี แต่เห็นเสาเข็มทางวัฒนธรรมที่ค้ำยันความเป็นไทยเอาไว้ ขอให้ทุกท่านมีความมั่นคงในชีวิตดั่งเสาหลักเมือง และมีสติปัญญาที่สว่างไสวดั่งเปลวเทียนที่จุดบูชา ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางย้อนรอยตำนานมากับเรา สำหรับการเดินทางได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่ตำนานจะยังคงเล่าขานต่อไป ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ประวัติศาสตร์ ป.สาม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ